เลยค่ะ จาก จากที่เขาไม่เชื่อค่ะเขาเชื่อในการ เพราะเป่านี่ปาฏิหาริย์มาก ปกติคนนี้เดินได้แค่รอบบ้านค่ะ พอเช้าอีกวันพาเขาเดินได้ประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
โอ้ ว้าว
เป็นเคสที่มั่นใจมากเลยค่ะอาจารย์ เพราะว่าสองคนนี้เจอมนต์ดำค่ะ
อ่า อ่าปกติเศรษฐีแก้วนี่เป็นหมอนวดอยู่โคราช เป็นหมอนวดอยู่โคราชแล้วก็
เป็นเศรษฐศาสตร์รุ่นสามสิบห้าค่ะ ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่การทำการเป่า
อ่า
แต่ก็มั่นใจในวิชาของอาจารย์ ก็ทำไปโดยความมั่นใจในหนังสือค่ะอาจารย์ ก็ไปเป่าครั้งแรกก็เจอเลยค่ะ ที่กาฬสินธุ์อยู่อำเภอยางตลาดค่ะ เจอลูกค้าเชิญไปแต่เอาเอ่อวิชาเป่าไปช่วยไปนวดค่ะเป็น ไปพอดีเป็นคนนวดอยู่ที่โคราชค่ะ ลูกค้าเชิญไปนวด ไปเจออาการแล้วคิดว่านวดไม่หายค่ะ ใช้วิชาเป่าในการ เข้าไปช่วยเปิดประเด็นการเป่าก่อนถึงจะนวดค่ะ เพราะว่าเขาเดินแทบไม่ได้ค่ะ เดินได้แค่รอบบ้านค่ะ เขาหยุดมาเดือนหนึ่งเขาเดินไม่ได้เขาพอดี ลูกค้าคนนี้ขายของค่ะ ขายของในตลาดยกของหนักอะค่ะ
อืม
ก็เลยเป่า เขาก็เชิญญาติมาด้วยคนหนึ่ง เขาก็อยากรู้วิชาเป่าเนี่ย แต่คนที่เชิญไปนี้ไม่มั่นใจในวิชานี้ แต่คนที่ เชิญมาเป่าด้วยอะ มองหน้าเราเขาบอกว่ามั่นใจ คนนี้ค่ะเป็นคนที่เห็น
อืม
แล้วก็ทำวิธีตามอาจารย์ เขาใช้หนังสือค่ะอาจารย์ ให้เขานั่งหลับตาแล้วก็ภาวนาเหมือนที่อาจารย์สอน แล้ว ก็ให้เขาภาวนาไป เขาบอกว่า มีเอ่อควันสีดำอะรอบตัวเขาอะค่ะ สองคน แล้ว ก็อีกฝั่งด้านด้านหนึ่งอะที่ที่ตัวเราเป่าอะเป็นควันสีดำจะเข้ามามาจัดการเรา อีกด้านหนึ่งอะจะเป็นพระพุทธรูปอะ ที่เป็นแสงสีขาวอะลอยอยู่แล้วแล้วพุ่งมาที่เรากันให้
ว้าว
แล้วพอเป่าเสร็จเขาก็บอกค่ะ แล้วก็ถามว่าพระพุทธรูปอะไร เขาก็บอกว่าเป็นแสงสีขาวส่องลงมาค่ะ เราก็นึกไม่ออกแสงสีขาวพระพุทธรูปสีขาวยังไง ใจแวบแรกนึกถึงพระพุทธรูปที่ได้ร่วมปิดทองไปค่ะ ใจนึกถึงอยู่ตรงนั้น จุดแรกเลยค่ะ
อืม
แล้ว ภาคสองแล้วก็ให้เผา เผากระดาษแล้วให้กรวดน้ำตามที่อาจารย์สอน แล้วเขาก็มา
เมื่อกี้เสียงหายเมื่อกี้เสียงหายเสียงหายไปช่วงหนึ่ง อ่านึกเอ่อ
เอ่อพอเสร็จแล้วก็ให้เขาเผากระดาษแล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็มานั่งเล่าให้ฟังว่า ระหว่างสีดำกับสีขาวเนี่ยมันปาฏิหาริย์มากแสงสีขาวส่องมาจากข้างบนส่งมากั้นตัวเรา โดยที่มา ซัดกับเอ่อสีดำอะค่ะ กระเด็นออกไปแล้วก็สู้ได้เขาบอกงี้ เลยถามว่าพระพระพุทธรูปสีขาวน่ะคือเป็นแบบไหนเขาบอกว่า มันปาฏิหาริย์นะมันแสงสี สีประหลาดอะที่มาล้อมตัวเราแล้วช่วยเขาสองคนนะคะ แล้วอาการของเรานี่ทั้งเลอทั้งจะอ้วกค่ะอาจารย์
อืม
ตลอดเวลาที่เป่าค่ะ
อ๋อ อืม
ก็นึกถึงเอ่อหลวงพ่อมั่งมี หลวงปู่เทพลูกอุดรแล้วเราก็เป็นศิษย์ปู่ชีวกอยู่แล้วก็นึกถึงสามองค์นี้ เขาบอกว่า เขาขอจากหมอเรียกหมอเป็นขอเรียกเป็นอาจารย์เลยค่ะ <laughs> แล้วบอกยังไม่ได้เป็นอาจารย์ค่ะเขาบอกไม่อะเขาขอเรียกเป็นอาจารย์
อ่า ว้าว
แล้วก็ เอารูปที่ปิดทองแล้วให้เขาดูเขาตกใจค่ะ เขาบอกว่าองค์นี้ค่ะ
เออ โอ้
นี่ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
โอ้
เพราะแคปรูปรูปเอาไว้วันนั้นนะคะ ที่อาจารย์ผ่านพุทธศิลป์
ปิดทอง
เสร็จค่ะใช่ค่ะพอดีร่วมปิดทองไปด้วยวันนั้น
อืม
ใจก็นึกถึงเอ่อ
อืม
หลวงพ่อองค์นี้ตลอดเมื่อเป่าใครค่ะอาจารย์
อืม
โอ้ปาฏิหาริย์มากเลยค่ะ จาก จาก เพราะว่าสองคนนี้เจอมนต์ดำค่ะ
อ่า อ่าปกติเศรษฐีแก้วนี่เป็นหมอนวดอยู่โคราช เป็นหมอนวดอยู่โคราชแล้วเขาเชิญไปที่กาฬสินธุ์ที่ยางตลาดใช่ไหมครับ
พอดีรู้จักกับหัวหน้าเอ่อฝ่ายไฟฟ้าที่นับถือกันค่ะ
อืม
เชิญไป
อ๋อ อ่า เชิญให้ไปนวดหรือเชิญให้ไปเป่า
เชิญให้เป็นนวดแต่เอาวิชาเป่านำหน้าค่ะมั่นใจในในวิชาค่ะเพิ่งเรียนค่ะรุ่นสามห้าด้วย จำอะไรก็ยังไม่ได้เลยค่ะอาจารย์แต่มั่นใจในครู และวิชาค่ะ
ว้าวมากเลย ว้าวสุดๆอ่าแล้วคนที่เห็นก็คือคนที่มาเป่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราให้เขาหลับตาแล้วเขาก็เห็นภาพ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เป่าอยู่สามวันคนนี้เห็นอยู่สามวันว่ามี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 แสงเข้ามาช่วยเราตลอด มันเป็นปาฏิหาริย์ที่แบบว่าต้องยึดหลักตรงนี้เลยค่ะ
ว้าว เออ
ต้องยึด เข้ามาช่วยเลยค่ะว่าพระพุทธรูปแล้วก็จำชื่อไม่ได้ด้วยค่ะ
กันทระ เป็นที่มาของชื่ออำเภอกันทรวิชัย
ค่ะ ตอนนี้เป่าแล้วมั่นใจมากขึ้นแล้วยึดหลักตรงนี้เลยค่ะเป็นต้นแบบนอกจาก ลงมาที่หลวงพ่อมั่งมีค่ะ
อ่า หลวงพ่อพุทธกันทรวิชัยอภิสมัยธรรมนายกเนี่ยท่าน มีประเดาจากเรา
ตอนนี้สองคนนั้นเอ่อจากเหมือนข้อสะโพกเบี่ยงอ่ะเหมือนเคลื่อนเขาเดินแบบเอียงไปข้างหนึ่งคนละข้างคนที่เห็นนี่คือข้อสะโพกเบี่ยงข้างขวาคนที่เชิญนี่ข้อ ข้อสะโพกเบี่ยงข้างซ้ายแล้วหมอนรองกระดูกค่ะกลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะโอเค
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่หายค่ะ
อาจารย์ดีใจนะที่วันนี้มีหมอนวดทั้งหลายได้ นำศาสตร์วิชาเนี้ยไปประยุกต์ใช้พูดแล้วขนลุก ได้ไปประยุกต์ใช้ไป เกี่ยวกับอาชีพของความเป็นหมอนวดก็ดีหรือการไปช่วยคนก็ดีมันต่อยอดมากมายมหาศาล แล้วก็ด้วยความที่ประสบการณ์ของความเป็นหมอเนี่ยจะรู้ว่าแบบเนี้ย นวดหายถ้าแบบเนี้ย มันต้องใช้ศาสตร์นี้อย่างเงี้ยอาจารย์ดีใจนะ อืม
บอกเขาว่าเออก่อนกลับบอกเขาว่า เออฉันช่วยคุณได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เขาบอกว่าเขาให้แปดสิบ
ว้าว
เมื่อวานนี้เช็คอาการ บอกว่าแทบไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ
ว้าว โอ้ my god โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> อ๋อ อันนี้เอ่อเศรษฐีแก้วนี่อยู่ตรงไหนของโคราช
แถวถนนสืบสิริค่ะ
ฮะ
ถนนสืบสิริซอยสามสิบเก้าค่ะ
ซอยสามสิบเก้าถนนสืบสิรินะครับ ชื่อร้านอะไรครับ
บ้านแก้วนวดแผนไทยค่ะ
อ่าเปิดบริการนวดมานานหรือยังครับ
ห้าปีค่ะ
ห้าปีเนี่ย
ห้า
ฮะสิบห้า
ค่ะ
โอ้สิบห้านี่เป็นระดับ ปรมาจารย์แล้ว